สวัสดีครับผม มามาดูวิธีการปลูกทุเรียนของผมกันนะครับ อันนี้คือขุดหลุมไว้แล้วนะครับ ขุดประมาณเนี้ยครับ ขุดเสร็จเราก็ลองวางกะดูครับ ให้อยู่ประมาณเนี้ยสองสามนิ้วเนี่ยครับไม่ไม่ต้องให้ลึกจนถึงโคนนี่นะครับ ให้อยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ ตัดรากขด เห็นไหมที่ถุงเขาจะมีให้ก้นถุงเขาจะมีรากพวกรากขดพวกนี้ครับ ตัดออกให้หมดเลยเอามือกุยๆดูครับ ถ้ามีรากสีดำๆเราก็ตัดออกหมดเลย เสร็จแล้วเราก็โรย ไตรโคเดอร์มาหรือไม่ก็ ยาฆ่าเชื้อราก็ได้นะครับ ไตรโคเดอร์มาคือเชื้อราดี ที่กำจัดเชื้อราร้ายนะครับ เสร็จแล้วก็เอาลงปลูกได้เลยครับผม ปึ๊บ แค่นี้เองครับ ตั้งให้ตรงนะครับ เสร็จแล้วก็โกยดินมากลบได้เลย อันนี้ผมปลูกบนร่องนะครับ มีร่องอยู่แล้วแล้วเราก็พูนดินอีกนิดเดียว สำหรับพื้นที่ที่ไม่มีร่องเลยก็ พูนดินเหมือนกันครับแล้วค่อยปลูกให้ให้เขาอยู่ สูงกว่าดินเดิมนะครับไม่ให้ไม่ให้น้ำขังเขาเวลาเรารดน้ำอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็กด ดินบริเวณข้างๆนี้ให้แน่นครับ นี่เห็นไหมครับไม่ต้องให้ถึง โคนข้างบนนะครับจะเหลือไว้ประมาณเนี้ย สักประมาณสองสามนิ้วอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องถมสูงขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็เกลี่ยบริเวณเนี้ย ให้ให้ให้มัน นูนๆ ให้เวลาเรารดน้ำหรือฝนตกเนี่ยไหลลงเงี้ยครับ น้ำก็จะไม่ขังบริเวณนี้ละ เขาก็จะไม่มีรากเน่าโคนเน่า เสร็จแล้วก็ ใช้เศษฟางหรือหญ้าแห้งนะครับ คลุมนิดหน่อยหน้าฝนไม่ต้องคลุมเยอะครับผม แล้วเราก็เว้นบริเวณโคน ในถุงดำเขาเนี่ยครับไว้ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ปักไม้นะครับ ปักไม้กันลมโยก ปักไม้ข้างๆเนี่ยครับ แล้วก็มัดไว้ ตอนนี้ฝนจะมาแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผมแค่นี้การปลูกไม่ยากนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับพายุมาแล้ว